จะเอาใบตองค่อยลองน้ำตา ของน้องชบาง ที่จากบ้านนาไปนาน หลายปีแล้วเนาะที่น้องไม่มาเยี่ยมบ้าน พี่ห่วงจอมขวัญ น้องนั้น เอ้ย ร้องไม่เป็นแต่ก็อยากจะร้อง ร้องไม่จบแต่ก็อยากจะร้อง สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ แหมวันนี้ดูสิ ครึ้มครึ้มมาตั้งนานแล้วกะว่าจะได้สักหาหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่ตกนะเออ ตกก็ได้ไม่ตกก็ดีอ่ะแล้วแต่ฝน เราบังคับธรรมชาติไม่ได้นะครับ กลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมวันนี้นะหนวดมา ถ้าน้าหนวดมาแน่นอนว่ามันต้องมีสาระเกี่ยวกับเรื่องของ มัลเบอรี่แน่นอนนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามที่พี่ๆเนี่ยได้สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการปลูก หม่อนหรือว่ามัลเบอรี่นะครับ ก็คือคำถามมีอยู่ว่าถ้าเราปลูกหม่อนเนี่ยเนี่ยเราปลูกปุ๊บ แล้วทีนี้น่ะ สายพันธุ์เนี่ยมันต่างกัน ฟริงแบบนี้ นี่ ทางซ้ายดำออส ทางขวาไต้หวันสตรอเบอรี่ ทางขวานู่นไปอีกเป็นชมพูอิตาลีเป็น ม่วงสามโทนเป็นขาวดกใบหยักเป็นอะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วทีนี้เราปลูกในแปลงเดียวกันปลูกใกล้กันแบบนี้นะครับ หม่อนของเราจะกลายพันธุ์หรือเปล่าล่ะครับน้าหนวดครับเอาละเออมันก็น่าคิดเหมือนกันนะ เวลาเราปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าดำออสตุรกีไปผสม กับแบบว่ากลางคืนอะไรแบบเนี้ยนะดำออสเหงาเหงา เอ่อคิดถึงไต้หวันสตรอเบอรี่มาบังเอิญแล้วจุอ้ากัน <laughs> ออกมาเป็นพันธุ์ใหม่ทำไง <laughs> ออกมาเป็นพันธุ์ใหม่ก็ดีนะฮะเออนะครับถามว่าถ้าปลูกเนี่ยหม่อนมันจะกลายเปล่า อ่ามีหลายคำถามนะที่ที่พี่ๆเขาถามมาหนึ่งก็คือ หม่อนเนี่ยเวลาเราปลูกปุ๊บเนี่ยปลูกไปปลูกมาเนี่ยตอมันเป็นตอหม่อนพื้นบ้านบ้างเป็นตอหม่อนไทยบ้างเนี่ยมันสามารถจะทำให้หม่อนเนี่ยกลายพันธุ์หรือเปล่า นะฮะทำให้กลายพันธุ์หรือเปล่าทำให้เป็นตัวผู้หรือเปล่าทำให้เป็นตัวเมียหรือเปล่าทำให้เป็น คือพูดง่ายๆว่าไม่คงสภาพความเป็นหม่อนสายพันธุ์เดิมอยู่หรือเปล่า นะครับอันนี้จากประสบการณ์การปลูกหม่อนมา ยาวนานของน้าหนวดนะครับ น้าหนวดการันตีได้เลยว่า ไม่เปลี่ยนแน่นอนฮะ ไม่เปลี่ยนแน่นอนต่อให้ เขาผสมอะไรกันยังไงก็ตามแต่ นะครับ หม่อนที่เรามาปลูกเนี่ยต่อให้ปลูกติดกันต่อให้หม่อนจุอ้ากันก็ไม่มีปัญหานะครับไม่สามารถที่จะทำให้หม่อนเนี่ยกลายพันธุ์ได้นะครับนอกจากว่า นะครับ หม่อนตัวผู้นะครับมีดอกตัวผู้เนี่ยมาผสมกับเกสรของตัวเมียนะครับพอผสมเสร็จปุ๊บทีเนี้ยนะครับหลังจากนั้น ก็มีเมล็ด พอมีเมล็ดเมล็ดตกลงไปบนพื้นพอตกลงไปบนพื้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วหม่อนงอกขึ้นมาแบบนี้สามารถที่จะ ทำให้สายพันธุ์ของเขาเนี่ยเปลี่ยนได้ นะครับแต่กรณีที่เราปลูกใกล้กัน นะครับทำให้หม่อนผิดเพี้ยนจากสายพันธุ์เดิมอันนี้ ไม่มีแน่นอนแต่ถ้าเราปลูกหม่อนตัวผู้ไว้ใกล้ๆเนี่ยนะครับแล้วเกอ่าเกสรเหมือนแมลงเอาเกสรของหม่อนตัวผู้ไอเป็นตัวผู้พื้นบ้านอะไรแบบเนี้ยมาผสมกับหม่อนที่ต้นของเราเนี่ยหม่อนก็ไม่ได้กลายนะฮะไม่ได้กลายพันธุ์นะ ผลหม่อนก็จะออกมาเป็นหม่อนถ้าเป็นดำออสตุรกีเขาก็ยังเป็นดำออสตุรกีเหมือนเดิมนะครับแต่ ถ้าเมล็ดเขานะครับเราเอาไปเพาะเออโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนสายพันธุ์นั้นเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าผลที่ออกมาจากต้นไม่ว่าต้นนั้นจะเสียบใส่หม่อนอะไรไม่ว่าจะปลูกใกล้กับใครก็ตามแต่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้หม่อนเนี่ย นะครับลักษณะหรือว่ารสชาตินะครับ รสชาติเนี่ยอาจจะมีหวานกลมกล่อมอะไรประมาณนี้นะ <laughs> แต่เปลี่ยนเนี่ยไม่เปลี่ยนแน่นอนอันนี้น้าหนวด confirm แล้วก็การันตีนะครับ นะฮะอันนี้ จากประสบการณ์ที่เราเคยปลูกหม่อนมานะครับก็ยังไม่เคยเห็นหม่อนสายพันธุ์ไหนที่ปลูกร่วมกันแล้วทำให้สายพันธุ์เขาเปลี่ยนไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับสำหรับพี่ๆที่สอบถามมาอันนี้น้าหนวด confirm ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นปลูกใกล้กันปลูกติดกันนะฮะได้หมดเลย แต่อย่าติดกันเกินนะมันจะจ่อยได้หมอนนะ <laughs> ปลูกระยะพอดีพอดีนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าในแปลงเดียวกันเนี่ยปลูกสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยร่วมกันได้หรือไม่อันนี้ได้แน่นอนนะฮะไม่มีคำว่าสายพันธุ์เปลี่ยนแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็กำลังจะเข้า หน้าฝนก่อนฝนนะช่วงนี้ก่อนฝนเมษาเข้าช่วงฤดูร้อนช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะแก่การปลูกหม่อนมากๆเลยนะหนวดบอกให้นะครับปลูกช่วงนี้แล้วเรารดน้ำดีๆนะครับพอถึงช่วงหน้าฝนปุ๊บเนี่ยนะครับรากของมันก็จะแผ่ขยายนะครับก็สามารถที่จะรับน้ำรับแดดได้แบบสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับปลูกหม่อนกันเยอะๆอ่ะดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยกันแล้วกันวันนี้น้าหนวดมีเรื่องราวดีๆแค่นี้แหละครับที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันอ่ะช่วงนี้พรุ่งนี้เนี่ยหลายคนก็เดินทางกลับไปทำงาน นะครับเพราะว่าหยุดสงกรานต์มาก็หลายต่อหลายวันนะครับ ขับรถขับราก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับบางทีเรากลับบ้านเราพาลูกพาภรรยาพาพี่พาน้องไป นะครับความรับผิดชอบ ในชีวิตเนี่ยหลายต่อหลายชีวิตนะครับขึ้นอยู่กับเราเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเด็ดขาดง่วงนอนก็พักซะอ่าพักผ่อนนอนสักหน่อยหนึ่งสักงีบสองงีบนะครับแล้วตื่นมาเสร็จปุ๊บไผมาจอดรถตรงนั้นตกใจหมดเลย <laughs> นอนพักสักงีบสองงีบอ่านะฮะจอดแวะปั๊มก่อนล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นแล้วค่อยขับต่อนะครับอันนี้ด้วยความเป็นห่วงจากใจของน้าหนวดนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้คุณงามความดีบุญที่เราได้สร้างกันมานะครับปกปักรักษาเพื่อนๆนะครับให้เดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัยก็แล้วกันนะครับก่อนจากกันวันนี้น้าหนวดฝากช่องเหมือนเดิมนะครับช่องแรกเลยช่องพี่ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนนะจ๊ะเออตรงนี้ดูตัดหญ้าตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้ตัด นะครับช่องพี่ต้อมเนี่ยเป็นช่องที่ เชื่อได้เลยนะครับว่าเป็นช่องที่มีสาระและก็ความรู้มากมายการทำน้ำหมักการทำสารไล่แมลงต่างๆเนี่ยนะครับพลาดไม่ได้เลยต้องไปช่องนี้เลยนะฮะไปช่องนี้เลยนะครับความรู้อัดแน่นนะครับความบันเทิงสาระใครอยากทำ YouTube ไปสอบถามพี่ต้อมได้เลยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนช่องพี่เออีกช่องหนึ่งนะครับก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์พี่เอผู้มีเสียงนุ่มนวลดุจชายามิตรชัยนะครับ พี่เอเนี่ยน่าจะร้องเพลงจริงนะเออไม่ร้องเพลงพี่เอ <laughs> นะไปดูวิธีการขยายพันธุ์พืชต่างๆนะการปลูกพืชการเพาะเมล็ดพืชเพาะเมล็ดมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยเหมือนอุทุมพรนั่นหนวดเห็นไหมอ่านี่นั่นหนวดไว้ทำตอนี่เห็นไหม นะครับไปดูได้เลยทางช่องพี่เอนะก้าวทีละก้าวเกษตร อินทรีย์นะครับแล้วก็ยังมีช่องพี่น้อยนะครับช่องพี่น้อยชื่อช่องอะไรจ๊ะ น้อยทำสวนค่ะอ่า ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นนิรันดร์จวนเสียงเพราะมากเลยพี่น้อยไปดูได้เลยนะให้พี่น้อยร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยนะ <laughs> นะครับ นอกเหนือจากการร้องเพลงแล้วยังมีพืชคือเป็นช่องเกษตรอีกช่องหนึ่งที่น่าสนใจมากมากมากๆเลยช่องพี่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดไปดูนะแล้วที่สำคัญใครที่อยากได้หรือว่าสนใจนะครับ อ้อยดำอินโดนะเอ้ยไม่ใช่สิ ดำไต้หวันดำอินโดน่ะไอ้มะกล้วยแดงอินโด <laughs> ไปดูได้เลย
แหม
เฮ้ยมีแหมด้วยใครทั้งนั้นน่ะว้าว
ดำอินโดแหม
เออขึ้นมาเอง
Morning อะไรล่ะ
<laughs> กุลิโกะโอ้โหกุลิโกะแพ็คอย่างใหญ่นะฮะดูสิ
บ้านแพ็คใหม่ของกุลิโกะ
โอ้โหกุลิโกะมีบ้านที่ ทำยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่ยังไม่เสร็จครับเสร็จแล้วครับแต่ได้แค่นี้ครับ <laughs> เพราะว่าเออหมดตรูดแล้วนะครับกุลิโกะนี่ตอนนี้เรากำลังมีอ่าที่แพ็ค
เสร็จแล้วได้แค่นี้
ที่ใหม่นะฮะตอนนี้ตรงนี้เราจะทำเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับไว้นั่งจิบกาแฟ แล้วก็นั่งมองมะเดื่อของเราที่เราปลูกเป็นตอตัวนี้นี่อุทุมพรของผมนะฮะวันนี้คุณลิโกะแพ็คไปไหนครับเนี่ยสอบถามเขาสักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว
แพ็คไปหาพี่พี่หนุ่มที่ชลบุรีค่ะ
พี่หนุ่มชลบุรี โอ้พี่หนุ่ม อันนี้ของพี่หนุ่มปะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เด๋
ใช่ค่ะ
อันนี้เด๋
ใช่ค่ะ ข้างใน
โอ้โหมีข้างในอีก
ของพี่หนุ่มหมดเลย
โอ้โห โอ้โห
เปิดไฟเปิด
นี่ของพี่หนุ่มเดี๋ยวนะ เปิดไฟ
บ้านฮ้างหลังน้อย
ป๊อดดูสิครับ นี่ เยอะมาก อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ก็อันนี้ก็อีกสองสามเจ้า เยอะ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 จริงๆเลย อ่ะกุลิโกะ
พี่หนุ่มเอาไปปลูกเปิดคาเฟ่ด้วยนะ
เปิดคาเฟ่เหมือนกันเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นชลบุรีมันแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วค่ะ
ครับ โอ้คล้ายๆกับชลบุรีคาเฟ่อะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ค่ะ
เหมือนสมัยก่อนที่บริหารโดยคุณบุญเลี้ยงอดุลนิติกุลอะไรแบบนั้นป่ะครับ
ไม่มันเป็นมินิมอลคาเฟ่
มินิมอลคาเฟ่
ใช่ มันไม่ใช่คาเฟ่แบบอาบนั้น
อ๋อ <laughs> ไม่รู้พอนึกถึงคาเฟ่นึกถึงนักร้องนะสมัยก่อนนะเออของพวงมาลัยนะคุณลิโกะเคยไปป่ะ
เออ เคยเอ้ย
โอ้ <laughs> คุณลิโกะไปทำไม
ไปไปทำงาน
ไปร้องเพลงดาวกระจุย
อ่า
<laughs> คุณลิโกะนี่จบเกษตรนะเกษตรศาสตร์นะครับไปก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยฮะได้แต่ดาวกระจุยอย่างเดียวเอาไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
ไม่ได้สักพวงเลย ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
เฮ้ย
หาผู้ชาย
เอ๊ะ โกะ โอ้โห รู้ไหมว่าทำไมถึงตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายแล้วหาผู้ชายถูกใจไม่มีรู้ไหมเพราะอะไร รู้ไหม
ไม่รู้
ก็เพราะเสียงอะไรก็เราเพราะร้องเพลงไง
พลาดเลยอ่ะ ไม่น่าร้องเพลงให้ฟังเลยอ่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวตะกี้ผมฝากช่องพี่น้อยไปแล้วนะน้อยทำสวนนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามรับชมได้นะครับช่องพี่น้อยช่องพี่ต้อมช่องพี่เอนะอ่ะ
ฝากเพจด้วยฝากเพจด้วย
ฝากเพจกุลิโกะชื่อเพจอะไรครับ
เพจมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนม
มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนมเพจนี้สร้างมาเพื่ออะไรครับคุณกุลิโกะครับ
ค่ะ เพื่อมาเพื่อขายของ
โอ้โห กุลิโกะก็อ้อมๆหน่อยแหมโฆษณาเต็มที่ในวันนี้นะนี่ผมบอกตรงนะจริงๆแล้วตอนแรกนะผมจะให้แต่ความรู้อย่างเดียวทีนี้เพื่อนก็บอกบอกว่าตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube มาเนี่ยไม่เคยช่วยเขาขายของไม่เคยช่วยเขาอะไรเลยนี่ก็แพ็คอยู่คนเดียวนะวันนี้นะวันนี้ผมทำอะไรครับคุณกุลิโกะครับ
ค่ะ ค่ะ นอน
นอนอะไรล่ะใครมาเขียนป้ายชื่อให้ล่ะตะกี้
ได้แค่นั้นแหละ
นี่นี่นี่ป้ายชื่อนี่เห็นไหมนะอันขาวๆเล็กๆเนี่ยผมเขียนตรงนั้นเลยแหละฮะ
ตัวหนังสือสวยค่ะแต่ว่า
คือผมเขียนป้ายชื่อเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างจากอาอาจารย์หนูกันภัยสักยันต์เลยนะเหมือนกันนะฮะเนี่ยทุกทุก ทุกต้นเนี่ยหม่อนของน้าหนวดลงอักขระพร้อมเลย
ไปเหอะมันมืด
อ่ะโอเคเอาให้ซะหน่อยนึงเอาโฆษณาให้ซะหน่อยเอาว่าว่ามาว่ายังไงนะเพจนะ
เพจมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนมค่ะ
อืมมันบุรีเขาตาเที่ยงนครพนมเพจนี้เขาทำอะไรครับ
ค่ะ เพจนี้ก็ ดูแลการจัดการขายหมอน
คือบอกมาตรงๆก็ได้ว่าอยากขายต้นหม่อนเอา
ขายหม่อนค่ะ
อ๋อขายขายพันหม่อนใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้เพจถูกปิดกั้นนะคะไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดถูกใจด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกอยากขี้โม้ว่าถูกปิดกั้นผมเห็นมีแต่คนไอ้พวกขายไม่ได้ชอบพูดอย่างเงี้ยถูกปิดกั้นใครมองเห็นช่วยตุ้งเด้งอย่างนู้นอย่างนี้หน่อยจริงๆไม่หรอคือ
กดหัวใจ อะไรเงี้ย
คือ คือคนเขาเบื่ออะไรแบบนี้
เบื่อเราแล้วเราจะร้องเพลงให้ฟังคนจะได้ไม่เบื่อ
อ่านะครับก็ฝากอ่าเพจของกุลิโกะด้วยนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนม
ใครไม่ถนัดเพจก็ add ไลน์มาได้นะคะ
add ไลน์มาที่เบอร์ไหนครับ
จำง่ายศูนย์เก้า ห้าสี่สามสองหนึ่ง สี่สามสี่
เอาดีๆ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสี่สามสี่
ค่ะนับถอยหลัง
นะฮะ
ใช่
ถ้าใครที่ฟังไม่ทันก็อ่า
ศูนย์เก้า
ไม่ไม่ไม่รูดขึ้นมาใหม่สิรูดฟังใหม่จะไปศูนย์เก้าทำไมล่ะอ่ารูดย้อนขึ้นมาฟังใหม่ได้เลยนะศูนย์เก้า
ลูก ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กุริโกะด้วยกุริโกะแพ็คทั้งวันวันนี้นะครับ
คุณกดจะร้องเพลงให้ฟังใครสั่งเยอะๆ
<laughs> วันก่อนร้องเพลงนะนั่งกินข้าวอยู่นะครับแล้วทีนี้มันมีหมาอยู่มันอยู่ใต้ใต้นั้นใต้ศาลาที่เรานั่งกินข้าวอยู่นะ
อย่าบอก
คือหมาเนี่ยมันจะมากินอ่าไอกระดูกไก่อะไรแบบนี้เวลาเรากินข้าวนะครับมันก็จะมารออยู่ใต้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 ถุนน่ะ
ไม่ต้องพูดก็ได้
พอกุลิโกะร้องเพลงหมาไปผมเข้าใจว่ามัน
กระดูกติดฟัน ต้องมา
หมา
ช่วยงัดออกเออ
วิ่ง วิ่งเสร็จแล้วอ้างอ้างอ้างผมว่ามันเป็นอะไร
เออ
กระดูกไปติดคอมันนะติดที่ฟันมันอ่ะ โอ้โหนี่คือพลังเสียงของกุลิโกะทำได้ถึงขนาดทำให้กระดูกติดคอหมาได้ <laughs> ยาวไปแล้วค่ะอ่ะโอเคนะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะครับท่านใดที่สนใจ
ค่ะ
มัลเบอรี่นะครับช่วงนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับกุลิโกะครับ
อุ้ยสายพันธุ์
สายพันธุ์ฮิตๆเลย
สายพันธุ์ฮิตๆเลยแล้วต้นสวยมาก
คือ
ดำออสตุรกีไต้หวันสตรอเบอรี่ไวท์คิงชมพูอิตาลีขาวออสเตรเลียนะ
อืม คือเป็นพันธุ์ที่เหมาะแก่การ
ใครปลูกก็ติดลูก
ทำผลเลยใช่ใช่
ใครใครได้กินตอนติดลูกแล้วก็จะหวานว้าวอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่สมัยก่อนเนี่ยกุลิโกะเนี่ยเวลาเราจะถ่ายปุ๊บเนี่ยเพิ่นจะเขินเขินนะก็จะม้วน
หนีกล้องนะคะ
สมัยนี้โอ้โหนะ
โอ้ยตั้งแต่ไปเล่น TikTok แล้วสู้กล้องมากเลย
ตั้งแต่ไปเล่น TikTok มา คือจริงๆแล้วเขาจะเอาหน้าเขามาใส่ที่จอแบบคล้ายๆแบบนี้ฮะแต่คือจะเอาจะเขาเรียกเสนอหน้านะเดี๋ยว
แต่มันไม่มีฟิลเตอร์ไง
เดี๋ยวนี้กุลิโกะเล่น TikTok ช่อง TikTok ช่องอะไรกุลิโกะ
ก็เขาตาเที่ยงนครพนมเหมือนกันมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนมเหมือนกัน
ชื่อ TikTok ก็มัลเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนม
ใช่เราเน้นขายค่ะ
โอ้โหน่าทำมาหากินมากเลยทำไมถึงได้ขายเยอะทำไมทำไมถึงอยากจะขายเพราะอะไรครับ
ไม่มันดีไง
โอ้โหเอาแบบซึ้งๆว่าพอดีมีภาระเยอะมีลูกหลายคนก็มันดีอะไร ก็คือขายดี นี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณเอาเงินชาวบ้านแล้วมันดีวะคุณต้องบอกสิว่าทำไมเราต้องต้องขาย
ไม่ใช่ก็บอกว่าหม่อนนะมันดีแล้วแล้วคนก็ยังไม่ค่อยได้กินหม่อนที่หวานหวานอร่อยอร่อยแบบนี้
อ๋อ ครับ อืมอืมใช่ใช่ฮะนี่
ก็ทั้งขายทั้งแถมอะค่ะ
ทั้งขายทั้งแถมนะครับ
แล้วก็ทั้งแจกด้วย
ทั้งแจกด้วยโอเค
ค่ะ
อ่ะพอแล้วเนาะอ่ะขอบคุณคุณคุริโกะด้วยนะครับ
ขอบคุณนั้นหมอที่ให้โอกาสได้พูดค่ะ
ครับผม
วันนี้ให้โอกาสร้องเพลงด้วยดีใจมากเลย
เหมือนกับกุริโกะก็เปรียบเสมือนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะก็คือเวเวลาเวลาทำงานน่ะก็คือผู้ช่วยทำทั้งนั้นเลยนะแต่เวลาขึ้นเวทีน่ะมีแต่ผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
<laughs> ไปเราเมื่อดีกว่าเอามีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้นะหนวดลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจสวัสดีครับ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึง